สวัสดีครับพี่น้อง สำบายดีทุกท่าน มื้อนี้บ่าวโบ้มุ่งหน้ามาแต่โคราชพี่น้อง บนถนนหมายเลข 24 จะผ่านอีกแล้ว เขื่อนลำตะคอง มื้อนี้มากับบ่าวไก่ สำบายดี
สบายดี สบายดี FC บ่าวโบ้เด้อครับ มื้อนี้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำบ่าวโบ้ บ่าวโบ้เลยพาแวะหม่องที่บ่าวไก่บ่เคยเห็น หม่องที่บ่าวไก่บ่เคยมา อีกแล้ว ครั้งแรกเลยครับ เพราะว่าบ้านนอก คนบ้านนอกเนาะ คนบ่ได้ไปไสมาไสจักเทื่อจังซี่นะ สิเป็นครั้งแรกของบ่าวไก่ตลอดนะครับ <laughs> ที่ว่าไปไสก็มีแต่ครั้งแรก บ่าวไก่นี่ครับ ครั้งแรกตลอด แม่นก็ครั้งแรกอีหลีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
เบิ่งข้างหน้าบ่าวไก่
โอ้โห มันอีหยังนี่บ่าวโบ้
นี่คือทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6
ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย คือยิ่งใหญ่อลังการแท้พี่น้อง เคยเห็นแต่ทางด่วนอยู่ในกรุงเทพเนาะ ถ้าในกรุงเทพนี่สิบ่แปลกเด้พี่น้อง อันนี้อยู่ต่างจังหวัดนี่แปลกหูแปลกตาพี่น้องเอ้ย
นี่คือทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 บ่าวไก่ ที่มุ่งหน้ามาจากบางปะอินไปสิ้นสุดอยู่ที่โคราช ระยะทางก็เกือบ 196 มั้ง ถ้าบ่แน่ใจบ่าวโบ้นะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เพราะว่าเป็นทางด่วนเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดเลยนะบ่าวไก่
เพิ่นเปิดใช้งานแล้วบ่บ่นี่
ตอนนี้ยังบ่ทันเปิดใช้งาน เพิ่นให้เปิดใช้งานแค่ช่วงหน้าเทศกาลเพื่อจะระบายรถ แต่มีบางส่วนบางตอนที่เพิ่นสร้างแล้วเสร็จแล้ว แล้วก็บางส่วนบางตอนที่เพิ่นยังสร้างบ่ทันแล้วเสร็จ บ่าวไก่เบิ่งความอลังการ
โอ้โห ทางด่วนนี่ยาวฮอดไสบ่โบ้ เริ่มจากไสไปหาไสนี่บ่โบ้
ก็ถือว่าบ่าวโบ้เองก็บ่เก่งข้อมูลในเรื่องราวนะบ่าวไก่นะ เริ่มจากทางด่วนบางปะอินนะ ตรงช่วงบางปะอินนะ
บางปะอิน
แล้วก็ผ่านมาเรื่อยๆ ผ่านไอ้สระบุรี ผ่านอยุธยา แล้วก็ไปสิ้นสุดอยู่ที่โคราช
โอ้ แบบยิ่งยาวเลยจากบางปะอินฮอดโคราชกึกเลย
แม่น แม่น บ่าวไก่ แม่น แล้วก็สิมีจุดตัดหรือว่าด่านทางด่วน ด่านเก็บเงิน แต่ละช่วงแต่ละตอน
นี่ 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 อู้ ตะลึงอีหลีบ่าวไก่นี่ สุดยอดอีหลี
เขื่อนลำตะคอง
โอ้ นี่บ่เขื่อนลำตะคองอะ
นี่แหละคือเขื่อนลำตะคอง
โอ้ ส่ำมหาสมุทรเนาะ ส่ำทะเล บ่แม่นเขื่อนดอกอันนี้
เป็นน้ำที่ไหลลงจากภูเขาใช้ตลอดปีนี่ เป็นสายเลือดเลยล่ะบ่าวไก่ คนที่ใช้น้ำอยู่ตรงนี้
ป๊าดโธ่ คนไทยเพิ่นคือเก่งแท้พี่น้อง สามารถเฮ็ดเขื่อนได้
นอกจากเขื่อนน้ำนี่ เพิ่นจะสูบน้ำขึ้นไปด้านบนบ่าวไก่ แล้วปล่อยลงมาผลิตไฟฟ้าเด้
บ่
แม่น
โอ้ คือว่ามีแต่บ้านบ่าวไก่ผลิตไฟฟ้าได้ อยู่ไทยก็มีเนาะ อยู่ไทยก็มีเนาะ
ออนซอนบ่ ออนซอน
ออนซอนหลาย ป๊า นี่ๆๆ โฟกัสอยู่ที่ถนนเด้อบ่าวโบ้เด้อ ป๊าด บ่าวไก่ตะลึงแฮง บ่าวไก่ตื่นตาตื่นใจแฮงอีหลีหลอนี่ ผ่านมา เคยผ่านมาแต่ยามกลางคืนเนาะ จะบ่เคยเห็นยามกลางเว็นจักเทื่อพี่น้อง โอ้ ถ้าบ่ได้มากับบ่าวโบ้มื้อนี้ก็คือสิบ่เห็นเนาะ ปาด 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 สุดยอดอลังการงานสร้าง
นี่คือทางต่างจังหวัดของไทยเด้บ่าวไก่
โอ้ ทางต่างจังหวัดบ่นี่
นี่แหละทางต่างจังหวัด
โอ้ เหมือนสวรรค์บ้านนาเด้เนาะ
<laughs> ปาด มันความเจริญเด้บ่าวไก่
แม่นๆๆ คำเปรียบเปรยเนาะ คำเปรียบเปรยแม่นสวรรค์บ้านนาว่า ถึงสิอยู่ต่างจังหวัด ก็ยังมีความเจริญเข้าไปฮอดเข้าไปถึงเนาะ
เหลียวเบิ่งพู้น เหลียวเบิ่งพู้นบ่าวไก่
โอ้ พี่น้อง
เหลียวเบิ่งพู้น เหลียวเบิ่งพู้น
โอ้
วิวงามขนาด
วิวสวยดีครับ เบิ่งวิวภูเขา นี่วิวภูเขา
โอ้ นี่ เห็นด้านหน้าบ่าวไก่ ถนนยาว
โอ้ ยาวเนาะ ขึ้นสูง ขึ้นเนินนะ คดโค้ง งูเงี้ยว เขี้ยวกะปอม งามพี่น้อง งาม สุดยอดอลังการ สุดยอดการสร้าง
อยากให้บ่าวไก่ได้เห็นแหละ บ่าวโบ้ก็ได้
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ บ่าวโบ้เอ้ย มื้อนี้เอาบ่าวไก่มานำ มื้อบ่าวโบ้ไปเฮ็ดงานเด้อครับ ไปเฮ็ดงาน แล้วก็วันหยุดของบ่าวไก่ บ่าวไก่ก็เลยขอมานำกับบ่าวโบ้ ติดรถมานำ แล้วก็ไปซอยเวียกซอยงานเพิ่น แล้วก็ขากลับจังซี้ก็จะพาแวะ พาถ่ายให้บ่าวไก่เบิ่งว่าจุดใดงาม จุดใดอันนี้นะ เป็นแลนด์มาร์คจังซี้
นี่แหละคือทางด่วนบ่าวไก่ แบบอลังการมาก รถมาขนาดเลย แต่ก่อนเพิ่นบ่มีทางด่วนเด้ ตรงนี้เป็นเขื่อนลำตะคอง เป็นเนินเป็นเขา แต่ก่อนเพิ่นเอิ้นว่าดงพญาเย็นตรงนี้
ป๊า ดงพญาเย็นนะ
แม่น
นี่ดงพญาเย็นนี่ โอ้ เคยเห็นแต่อยู่ในละคร เคยเห็นแต่อยู่ในหนังเพิ่นแสดง แล้วก็นิทาน ว่าดงพญาเย็นเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์เด้บ่ บ่าวโบ้ครับ ดินแดนที่อันตราย เสือช้างหลายครับ สัตว์ป่านานาชนิดหลาย ไผผ่านได้นี่คือว่าเก่งแล้ววะ นี่เฮาผ่านได้เนาะนี่
แต่บ่าวโบ้เองก็อยากให้บ่าวไก่ได้เห็น และความรู้สึกแรกที่บ่าวไก่เห็น บ่าวไก่รู้สึกจั่งใดกับตัวเองได้เห็นแบบทางอลังการแบบนี้
รู้สึกตื่นเต้น ตื่นใจ ประทับใจ โอ้ เจอเกือบครั้งแรกของบ่าวไก่ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเห็นหนทางแบบนี้ ยินดีกับคนไทยทั้งประเทศนะครับเนาะ ที่มีหนทางอันยิ่งใหญ่อลังการคือจั่งซี้ครับ สะดวกสบาย โอ้ย เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นหลายพี่น้องครับ ประทับใจ ประทับใจ
ก็ถือว่าบ่าวโบ้เองก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ที่ฝั่งลาวเฮาก็ถือว่าได้เห็น อย่างบ่าวไก่นี่ก็ถือว่าได้มาเห็นแล้ว บ่าวก็หวัง ส่วนตัวบ่าวโบ้เองก็หวังว่ามื้อหน้าบ่าวไก่ได้เห็นแล้ว อาจจะไปเล่าสู่พี่สู่น้องฟังว่าเมืองไทยเป็นแบบนี้เด้อ อลังการอีหลีอย่างที่เขาเห็นอย่างที่เขาว่า นี่ก็คือภาพข้างหน้าบ่าวไก่ เป็นภูเขา วิวงาม แล้วก็เห็นภาพนี่ ด้านขวามือจะเป็นทางด่วนแบบอลังการเลยนะบ่าวไก่ เวลาแล่นรถลงไปนี่ เพิ่นยังบ่ทันเปิดใช้บริการเต็มที่เลยบ่าวไก่ นี่คืองบประมาณที่เพิ่นใช้แบบ โอ้โห หลายแสนล้าน
โอ้ บ่ฮู้ นับจำนวนบ่ได้เนาะครับเนาะ นับจำนวนบ่ถืกเลย ถ้าเทียบเป็นเงินเนาะครับเนาะ ถ้าเทียบเป็นเงินเนาะ
ถ้าเพิ่นสร้างแล้วเสร็จนะ ด้านบนจะเป็นภาพทิวทัศน์ที่สวยงามขนาดเลยเด้บ่าวไก่นะ
ว้า อยากมาลองเนาะ อยากลองจักเทื่อ อาจสิมีโอกาส บ่าวไก่อาจสิมีโอกาสเด้อ สิได้ขึ้นไปสัมผัสอยู่ด้านบนของสะพานแห่งนี้ครับ มีมื้อหนึ่ง บ่าวไก่ก็ตั้งความหวังไว้ อาจสิได้มาอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับ
นี่คือทางหลวงแผ่นดินเมืองไทยเด้อบ่าวไก่ ที่เฮาแล่นอยู่นี่คือทางหมายเลข 2 หรือว่าถนนมิตรภาพ เพิ่นยังมีการสร้างอีกบ่าวไก่ สร้างทางด่วนอีกใหม่อีกเส้นหนึ่ง นี่คือมอเตอร์เวย์ M6 บ่าวไก่ โอ้โห บางปะอินโคราช แม่น
ทางหมายเลข 2 นี่คือไกลแท้บ่โบ้ พู้นเฮานั่งมาแต่นั้นเนาะ มื้อนี้เนาะ
ก็ถือว่าระยะทางก็เกือบ โอ้ย บ่าวไก่ จากนี่นะ จากนี่
โตนี้
ไปฮอดหนองคายพุ้นเด้ จากสระบุรี
โอ้ ป้า บ่าวไก่มักมุมนี้แฮงดีบ่โว้ย โอ้โห ว้า ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ดังเคยเห็นอะไรหยังแบบยิ่งใหญ่อลังการนี่ เป็นบุญตา บุญใจบ่าวลาว บุญตา เป็นบุญบ่าวลาวอีหลีที่ได้เห็น ได้พบ ได้พ้อ ได้ผ่าน ได้พบ ได้เจอ โอ้ย เบิดแล้วครับ เบิดคำสิเว้า เบิดคำสิบรรยายครับ เดี๋ยวก็ว่าบ่าวไก่อวยหลาย แม่นบ่นะ
<laughs> อึ้งเลยแม่นบ่บ่าวไก่
มันอึ้ง มันอึ้ง มันตึง มันประทับใจ มันภูมิใจ ภูมิใจกับในการชมใช้ถนนหนทางที่สะดวกสบายแนวนี้เนาะ
นี่ มุมนี้ มุมนี้
โอ้ สวยงามอีหลีครับมุมนี้ ป๊าดโธ่ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น เกิดมาเพิ่งเคยพ้อพี่น้องเอ้ย คือสะพานหยังเนาะ เพิ่นสร้างสิว่า โอ้ คือสิใช้งบประมาณหลายขนาดนี้ในการก่อสร้างนี่พี่น้องเอ้ย นี่พัดลมใหญ่นี่ครับ พัดลมใหญ่ ป๊า โอ้โห เรื่องຂໍ້ມູນบ่มีเด้อครับเด้อ เอาแต่ความตื่นเต้นอย่างเดียว มื้อนี้บ่าวไก่ตื่นเต้นอย่างเดียวเด้อครับเด้อ บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อพี่น้องครับ โต พี่น้องเอ้ย โอ้โห มุมนี่แฮงสวยพี่น้อง โอ้ สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องเอ้ย ป๊าด ต้นมุมนี่สวยงามมากอีหลี โอ้ ตื่นเต้นแฮง ตื่นใจแฮง ตื่นตาแฮง ปลื้มแฮง ประทับบุญที่ได้มาเห็น ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณทุก ขอบคุณประเทศไทย ภาพบรรยากาศจังซี่ ความอลังการจังซี่ครับ ถ้าบ่าวไก่อยู่บ้านนี่ อยู่บ้านนี่คือสิบ่เห็นนะครับ คือสิบ่มีโอกาสได้สิมาเห็นมาพบมาพ้อเลยครับ นี่แหละถือเป็นโอกาสดีของบ่าวไก่ ได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ได้มาทำงานที่ประเทศไทย ได้เห็นสิ่งยิ่งใหญ่อลังการของประเทศไทยจังซี่ครับ สุดยอดการสร้าง สุดยอดวิศวกรของเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นสร้างไว้ ออกแบบไว้อย่างดีครับ มุมซ้ายมือนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ ภูเขาป่าไม้ นี่คือเขื่อนลำตะคองพี่น้อง ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้โห คือยาวแท้เด้ ยาวคืออิหยังกะมังกรนี่ครับ ป๊าด หนทางนี่ยาวเหยียดสุดสายตาอีหลีพี่น้องเอ้ย แนมไปสุดสายตาก็บ่สุดเด้อครับพี่น้องครับ โอ้โห ความเจริญควบคู่กับธรรมชาตินี่ครับ ทางนี่คือสิเป็นภูเขาเด้อ เพิ่นสิเป็นภูเขา แล้วเพิ่นตัดผ่าภูเขาไป บ่าวไก่สันนิษฐานว่าจังซั่นเด้ ตัดภูเขาไป โอ้ เพิ่นเก่งอีหลีครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้รื้อ บ่ได้ถางปลวกถางป่าออกเด้อครับ ป่าข้างทางก็ยังคงไว้เหมือนเดิมพี่น้อง เก็บไว้เป็นธรรมชาติควบคู่กับถนนหนทางอันทันสมัย อันยิ่งใหญ่อลังการครับ โอ้โห
เอาละ บ่าวโบ้ก็พาบ่าวไก่ลงมาเบิ่งถนนด้านล่างพี่น้องเอ๋ย ความอลังการ บ่าวไก่เห็นแล้วเป็นจังได๋
โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการนะครับ อยู่ข้างล่างนี่ครับ ได้ลงมาสัมผัสแล้ว โอ้โห มายืนเบิ่ง มานั่งคิดเบิ่ง เพิ่นสร้างได้จังได๋ครับ ถนนเส้นนี้ ทางด่วน M6 เนาะ
ฝั่งนี้มุ่งหน้าไปทางปากช่องสระบุรีเด้อบ่าวไก่ ส่วนฝั่งนี้มาเบิ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้มุ่งหน้ามาจากโคราชหรือว่าเขื่อนลำตะคองบ่าวไก่ หรือว่ามาจากสีคิ้วนั่นเอง โอ้ เป็นจังได๋ อลังการบ่
สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีครับพี่น้องเอ้ย
ป๊าด พี่น้องเอ๋ย นี่แหละถนนของเมืองไทย บ่าวโบ้เองก็ถือว่า อยากจะมอบความตื่นเต้นนี่ฝากให้บ่าวไก่ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาละ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พี่น้อง อิ่มบ่บ่าวไก่
อิ่ม อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มบ่ อิ่มบ่
อิ่มหลาย อิ่มหลาย
ภาพบรรยากาศของถนนหนทางเมืองไทยเห็นแล้วอลังการบ่
เห็นแล้วอลังการงานสร้างอีหลีครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ไปเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเด้อ
แม่น สิเมือ กลับบ้านเมือแล้วสิบอกไปเว้าสู่ลูกสู่หลานฟัง ว่าหนทางประเทศไทย ถนนประเทศไทย ยิ่งใหญ่ขนาดไหน สมคำล่ำลือ
โอ้โห ເອົາລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວໂບ້ກໍດີໃຈຫຼາຍໆ ໄດ້ພາໝູ່ ຫຼືວ່າພາບ່າວໄກ່ມາເຫັນທາງຫຼວງຂອງເມືອງໄທ ແລ້ວກະທາງຕ່າງຈັງຫວັດຂອງເมืອງໄທ ວ່າມັນອະລັງການຂະໜາດນີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຝາກທຸກທ່ານເປັນກຳລັງໃຈໂດຍການກົດໄລເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ ເພື່ອຊິບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຂອງບ່າວໂບ້. ສະໜັບສະໜູນບ່າວໂບ້ໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາກັນແລ້ວກັນ ໄປສະໜັບສະໜູນບ່າວໄກ່ທາງຊ່ອງບ່າວໄກ່ພາທຳແຊບນົວ
ແຊບນົວຄັບ.
ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີຄັບ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີບ່າວໄກ່.